สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีวันที่ 29 มิถุนายน 2567 เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูด นะคะทุกคน ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิป นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่า FC ทุกท่านจะใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นใจก็หาจาก คู่ตัวเด่นนะคะระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และสถิติ และเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดทุกวันเด้อพี่น้องคะ ทุกคนเรามาดูวันที่28ก่อนนะคะค่อยไปต่อวันที่29เนาะพี่น้อง วันที่29นะคะใจให้เด่น6และ3วันนี้มา1 5 6 6 1ค่ะทุกท่าน6มา2เด้งนะคะคู่5 6 6 5ใจไม่ได้จับให้มาคู่6 1นะคะทุกคนมาคู่เลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้อง ได้บ่เนาะค่ะน่าจะได้กันอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าวันไหนที่คนดูเยอะๆมักจะหลุดนะคะพี่น้องวันไหนที่คนดู น้อยๆเข้านะคะทุกคนก็เป็นไปเนาะพี่น้องค่ะ เอาทีนี้เข้ามาลุ้นต่อพี่น้อง วันที่29นะคะ จากที่ใจคำนวณได้วันนี้นะคะทุกท่านใจได้อยู่ที่เด่น1และ9เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน1ค่ะ17 16 15 12 9นะคะ91 95 96 98ประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้ เลขจับยากนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้ครบคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันถ้า FC ชอบก็จับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนเหมือนเลขหุ้นเนาะค่ะเนาะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะคู่ตัวเด่นก็คือ9119นะคะทุกท่านใจชอบเพิ่ม1คู่นะคะก็คือ9889ถ้า FC ชอบก็ตามใจได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านพี่น้องบ่เป็นอย่างนะคะทุกคนทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวัน ประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข7และเลข2นะคะทุกท่านเบิ้ลประจำวันคือ77กับ22นะคะ7กับ2นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน สมมติว่าถ้า FC ไม่ชอบตัวคู่ที่ใจจับให้นะคะ FC ก็จับเด่นแยกกับเด่นประจำวันได้เลยเช่น1771 1221 9779 9229นะคะวันนี้97กับ92ใจไม่ได้จับให้นะคะทุกคนเลขใจหลายตัวจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องเอ้ยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกท่านมักก็ตามได้ค่ะบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าเด้อค่ะสถิติมีเขาไม่หลุดจ้า ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่ 29 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆสุผู้สุคนพี่น้องสวัสดีจ้า